สว่าง ข้อ หก ให้ระบุความลึกในการดำน้ำ ตัวอย่างเช่น ยี่สิบห้า ฟุต ข้อ เจ็ด ให้ระบุก๊าซที่ใช้ในการหายใจของนักประดาน้ำ ตัวอย่างเช่น ใช้ก๊าซออกซิเจน จากนั้นให้กดปุ่มถัดไป เพื่อไปยังหน้าข้อมูลต่อไป ลำดับถัดไปเป็นส่วนที่ 2 ข้อมูลเกี่ยวกับควบคุมอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น ข้อมูลข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก จะเป็นข้อมูลที่แสดงถึงการที่ต้องมีหัวหน้านักประดาน้ำ พี่เลี้ยงนักประดาน้ำ นักประดาน้ำพร้อมดำ ผู้ควบคุมระบบการจ่ายอากาศและติดต่อสื่อสาร พยาบาลเวชศาสตร์ใต้น้ำ แพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำตามที่กฎหมายกำหนด หากมีบุคคลในข้อใดให้ทำการเพิ่มรายชื่อ โดยกดปุ่มเพิ่มรายชื่อในข้อนั้นๆ หากไม่มีบุคคลในข้อใด ไม่ต้องมีการบันทึกข้อมูลในส่วนนั้น ซึ่งหมายถึงไม่ต้องมีบุคคลดังกล่าวตามกฎหมาย ตัวอย่างจะเพิ่มชื่อหัวหน้านักประดาน้ำ ซึ่งขั้นตอนในการเพิ่มรายชื่อ เมื่อคลิกปุ่มเพิ่มรายชื่อ ระบบจะแสดงหน้าจอเพิ่มรายชื่อหัวหน้านักประดาน้ำ ให้ทำการเลือกคำนำหน้า แล้วกรอกข้อมูลชื่อ นามสกุล แล้วทำการคลิกปุ่มบันทึก จากนั้นระบบจะกลับหน้าหลักของแบบรายงาน พร้อมทั้งแสดงชื่อ นามสกุล ที่ได้ทำการบันทึก เช่น นายเมธา แก้วเพชร ถ้าต้องการเพิ่มรายชื่อหัวหน้านักประดาน้ำเพิ่มเติม ให้กดปุ่มเพิ่มรายชื่ออีกครั้ง แล้วทำตามขั้นตอนเดิม ในกรณีที่ต้องการแก้ไขข้อมูลรายชื่อหัวหน้านักประดาน้ำ จะต้องทำการยกเลิกข้อมูลเดิมที่ผิดก่อน โดยกดปุ่มยกเลิกที่ด้านหลังรายชื่อที่ต้องการ จากนั้นให้เพิ่มรายชื่อหัวหน้านักประดาน้ำชื่อใหม่ โดยกดที่ปุ่มเพิ่มรายชื่ออีกครั้ง แล้วทำตามขั้นตอนเดิม หรือหากต้องการยกเลิกข้อมูลรายชื่อหัวหน้านักประดาน้ำที่ได้บันทึกไป ให้กดปุ่มยกเลิกที่ด้านหลังรายชื่อที่ต้องการ ลำดับถัดไปเป็นตัวอย่างการเพิ่มชื่อพี่เลี้ยงนักประดาน้ำ ซึ่งให้ทำตามขั้นตอนเดิมที่กล่าวมาแล้ว ชื่อ นายสุธีเพชรมณี และตัวอย่างการเพิ่มชื่อนักประดาน้ำพร้อมดำ ชื่อ นายสุธาเพชรมณี ข้อ เจ็ด ให้ระบุว่ามีถังปรับความดันบรรยากาศชนิดใด หากไม่มีหรือไม่ได้ใช้ ให้ระบุว่าไม่มีหรือไม่ได้ใช้ ตัวอย่างเช่น ทำการระบุว่าไม่ได้ใช้ ข้อ แปด ให้ระบุว่ามีออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนกี่ขวด ขวดละกี่ปอนด์ต่อตารางนิ้ว พร้อมหน้ากากหายใจ ตัวอย่างเช่น สาม ขวด ขวดละ หนึ่งร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว พร้อมหน้ากากหายใจ ส่วนสุดท้ายเป็นข้อมูลการลงชื่อและตำแหน่งนายจ้าง หรือผู้มีอำนาจกระทำการแทน ตัวอย่างเช่น นายสวงสรรบุญมาก ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ เมื่อกรอกข้อมูลในการรายงานเรียบร้อยแล้ว จะต้องทำการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ให้ถูกต้อง ก่อนทำการส่งรายงาน โดยให้กดที่ปุ่มตรวจสอบ เนื่องจากจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ในภายหลัง เมื่อกดปุ่มตรวจสอบแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอที่มีข้อมูลที่ทำการกรอกขึ้นมาในรูปแบบของแบบรายงาน เพื่อให้ทำการตรวจสอบความถูกต้อง ในกรณีที่พบข้อผิดพลาดในการกรอกข้อมูล ระบบจะแสดงรายละเอียดข้อมูลที่ผิดพลาดเป็นตัวหนังสือสีแดง เพื่อให้ทราบข้อมูลที่ยังผิดพลาดอยู่ โดยจะต้องทำการแก้ไขให้ถูกต้อง ดังตัวอย่าง ในกรณีที่มีการกรอกข้อมูลผิดพลาด และจะแก้ไขข้อมูล ให้ทำการกดปุ่มแก้ไข ที่อยู่บริเวณทางด้านมุมขวาล่างของแบบรายงาน ระบบจะแสดงผลไปยังหน้าจอแบบรายงาน ให้ทำการกรอกข้อมูลที่ต้องการแก้ไขให้ถูกต้อง แล้วทำการกดปุ่มตรวจสอบอีกครั้ง ถ้าต้องการยกเลิกการกรอกข้อมูลแบบรายงานนี้ ให้กดปุ่มยกเลิก โดยระบบจะย้อนกลับไปยังหน้าแรกของระบบโดยทันที ถ้าต้องการทำการพิมพ์แบบรายงาน ให้กดปุ่มพิมพ์ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา ให้ทำการเลือกเครื่องพิมพ์ที่ได้ตั้งค่าเอาไว้แล้ว จากนั้นให้กดปุ่ม Print เพื่อทำการพิมพ์แบบรายงาน ถ้าต้องการยกเลิกการกรอกข้อมูลแบบรายงานนี้ ให้กดปุ่มยกเลิก โดยระบบจะย้อนกลับไปยังหน้าแรกของระบบโดยทันที ถ้าต้องการทำการพิมพ์แบบรายงาน ให้กดปุ่มพิมพ์ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา ให้ทำการเลือกเครื่องพิมพ์ที่ได้ตั้งค่าเอาไว้แล้ว จากนั้นให้กดปุ่ม Print เพื่อทำการพิมพ์แบบรายงาน ถ้าตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าจอแจ้งว่าข้อมูลของท่านถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ทำการกดปุ่มตกลง เพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูล ซึ่งแสดงถึงการได้ส่งรายงานเรียบร้อยแล้ว เมื่อทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการย้อนกลับไปยังหน้าเริ่มต้นของระบบ ทั้งนี้สามารถดูประวัติรายงานที่ทำการบันทึกไปแล้ว เพื่อเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นว่า รายงานที่ซึ่งได้ทำการบันทึกรายงานไปนั้น ได้บันทึกลงสู่ระบบเรียบร้อยหรือไม่ โดยทำการกดที่ประวัติรายงาน ระบบจะแสดงหน้าจอประวัติรายงาน ซึ่งจะแสดงรายการของรายงานตามวันที่บันทึกข้อมูล หากตรวจสอบดูแล้วว่าไม่มีข้อมูลรายงานที่ได้ทำการบันทึก จะต้องดำเนินการบันทึกรายงานอีกครั้ง เมื่อต้องการดูข้อมูลแบบรายงาน ให้คลิกที่รายการแบบรายงาน ตามวันที่ได้บันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงแบบรายงานนั้นที่ต้องการดังตัวอย่าง